นายพิชัยชุณหวชิระรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยกรณีนายกฤษฎาจีนะวิจารณะอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังยื่นหนังสือลาออกโดยแจ้งสาเหตุจากการที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังไม่ให้เกียรติกันไม่สามารถทำงานร่วมกันโดยนายพิชัยระบุว่าไม่เป็นไรเรื่องนี้ไม่สามารถตอบแทนนายกฤษฎาได้ถ้าจะตอบต้องมีเวลานิดหนึ่งพร้อมย้ำว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจได้แต่วิธีการทำงานของตนมีเหตุมีผล
ครับครับไม่เป็นไรครับ
ท่านคะแล้วท่านได้คุยกับผู้ว่าแบงค์ชาติยังคะที่บอกว่าจะช่วยประสาน
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ
ได้ได้เวลานัดหมายยังคะ
ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ
ค่ะแปลว่าจะสามารถคุยได้ใช่ไหมคะ
บันไดครับ ก็ทุกอย่างทุกอย่างคุยได้ครับ นะครับ
แต่ว่าได้อ่านจดหมายของคุณกฤษฎาแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ ก็ เข้าใจได้ครับแล้วก็วิธีการทำงานผมมีเหตุและผลอยู่เสมอครับ
ก่อนหน้านี้ได้คุยกับคุณกฤษฎาเขามีความคิดเห็นบ้างไหมคะ
ผมว่าเรื่องนี้ไม่สามารถจะตอบในขณะอย่างนี้ได้นะครับ
แล้วความคิดเห็นแตกต่างกันกันไหมคะท่านรัฐมนตรี ในเอกสารเอกสารระบุไว้อย่างนั้นนะคะเหตุผลที่ท่านเขียนในการลาออกอะค่ะ
ก็ก็ก็ไม่เป็นไรครับนะครับ
ด้านนายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังไม่ขอความเห็นในเรื่องนี้โดยระบุว่าส่วนตัวไม่มีปัญหากันรู้จักกันมาสิบปีตั้งแต่สมัยที่ยังทำงานอยู่ที่สำนักงานเศรษฐกิจการคลังส่วนเรื่องการแบ่งงานใหม่หลังจากที่นายกฤษฎาลาออกยังไม่ได้ดำเนินการอะไร